สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยถึงประสบการณ์ของช่องนี้นะคะ ช่วงที่เปิดเครื่องมือสร้างรายได้โดย Facebook ใหม่ๆนะคะ เราก็จะไปนั่งชมคลิปของช่องใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะศึกษาแนวทางนะคะ การทำคลิปนะคะ ทุกคนจ๋าเรานั่งฟังไปเราก็รู้สึกว่า อือหือ วันวันหนึ่งนะคะ เราคิดไม่ออกเลยว่าเราจะหาวิธีไหนนะคะ มาส่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ เหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ บางท่านนะคะ วันหนึ่งส่งงาน สิบห้า คลิป ยี่สิบ คลิป สามสี่ คลิปก็มีนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเราจะหาช่องทางไหนนะคะ ในการมาสร้างคลิป ในแต่ละวันที่ส่งงานนะคะ ทุกคนจ๋าลำพังนะคะ เราจะหาภาพนิ่งนะคะ หรือว่าข้อความนะคะ คลิปสั้นนี่ก็ยังดีหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋าแต่ว่าคลิปยาวเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปหาสร้างคลิปนะคะ หาแรงบันดาลใจจากไหนในการทำคลิปนะคะ เราก็เก็บเกี่ยวความรู้ตรงนี้มานะคะ ก็ปรับปรับใช้กับช่องของตัวเองเรื่อยๆนะคะ พอเราได้ทำครีเอเตอร์ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะที่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ไม่ว่ากิจวัตรประจำวันอะไรที่เราทำนะคะ ถ้าเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพแล้วนะคะ ได้รับเครื่องมือต่างๆในการสร้างรายได้แล้ว เราจะมีจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะทุกคนจะในการที่จะทำคลิปนะคะ เราอาจจะทำดีบ้างไม่ดีบ้างในการส่งงานนะคะ อาจจะตรงใจโดนใจเพื่อนบ้างนะคะ แต่นะคะเราก็จะมีช่องทางเพิ่มขึ้นนะคะ ในการสร้างคลิปส่งผลงานของเราในแต่ละวันนะคะ ทุกคนจะคลิปของเราในแต่ละวันนะคะ เราเจออะไรให้เก็บภาพนิ่ง เก็บข้อความ ทุกคลิปทุกข้อความ ภาพนิ่งคำพูดของเราแต่ละคำก็สามารถนำมาเป็นคลิปสั้นคลิปยาวในการสร้างรายได้ได้นะคะ ทุกคนจะถามว่านะคะ ทุกวันนี้นะคะ ช่องนี้ส่งงานกันวันละกี่คลิปนะคะ รวมทุกอย่างแล้วก็ประมาณ สิบห้าสิบหก คลิปนะคะ โดยประมาณนะคะ ทุกคนจ๋าแต่เราก็มีช่องทางในการเพิ่มคลิปสร้างรายได้ได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆนะคะ ที่พี่ที่มีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านนะคะ การสร้างคลิปนะคะ การ create ความคิดของเขานะคะ ก็จะมีมุมกว้างมากกว่าเรานะคะ ทุกคนจะคลิปนี้นะคะ ก็ขอส่งแรงบันดาลใจนะคะกำลังใจนะคะ ประสบการณ์เท่านั้นนะคะ ทุกคนจะเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะสั่งสมผลงานที่ดีขึ้นมาเองค่ะ ทุกคนจะสู้ๆไปด้วยกันค่ะครีเอเตอร์ทุกท่านจ้าสู้ๆค่ะ